ก้าวย่างแรกสู่มิติไร้ขอบเขต เผชิญคำสาปจักรวาล เคนกับคำแก้วและบักคำถูกเหวี่ยงออกมาจากประตูมิติอย่างรุนแรง จนล้มลงในดินแดนที่บ่มีพื้นดิน มันคือห้วงอวกาศที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่กำลังตายและความว่างเปล่าที่เย็นเฉียบ อากาศมันบ่มีเลย เคนรู้สึกว่าร่างกายมันกำลังจักถูกทำลายด้วยพลังงานที่มหาศาล เคนรีบชักตะขอควายคู่ใจออกมา ตะขอนั้นเปล่งแสงสีทองที่บริสุทธิ์แล้วสร้างกำแพงพลังใสๆ ครอบโต โตกับคำแก้วและบักคำไว้เฮ็ดให้พวกเขาสามารถหายใจได้อีกครั้ง นี่คือโลกที่พญาเสือมันเว้าถึง มิติที่เต็มไปด้วยคำสาปที่จักเฮ็ดลายทุกสิ่ง เคนเว้าด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่แฝงด้วยความตกตะลึงในความยิ่งใหญ่ของจักรวาล คำแก้วมองไปที่ดวงดาวที่กำลังแตกดับ แล้วเว้าอ้ายเคนคำสาปนี่มันใหญ่โพด เฮาจักสู้กับมันจังไดบักคำเองกะเบิงไปรอบๆด้วยความย่านสุดขีด เขาหูสึกว่าชีวิตของเขามันเล็กน้อยคักหลาย ในห้วงอวกาศที่บ่มีที่สิ้นสุด เคนใส่ตะขอควายที่เปล่งแสงเป็นเข็มทิศนำทาง ตะขอนั้นชี้ไปที่ดวงดาวที่มืดมิด และมีพลังงานสีดำหมุนวนอยู่ มันคือศูนย์กลางของคำสาปที่อาจารย์ใหญ่มันพยายามจักปลดปล่อย เคนฮูว่าภารกิจนี้มันคือการแข่งขันกับเวลา เขาสั่งให้ทุกคนเตรียมโตให้พร้อม แล้วใส่วิชาโตเบาผสมกับพลังของตะขอ เพื่อแล่นไปในความว่างเปล่าของจักรวาล ไปโลดคำแก้ว บักคำเฮาจักไป บู้กับคำสาปของจักรวาลเฮาจักต้องเฮ็ดไล่มันให้ได้เพื่อรักษา ปกป้องโลกเฮาและทุกมิติไว้ เคนนำตะขอควายพุ่งเข้าสู่ความว่างเปล่าของอวกาศไปอย่างกล้าหาญ การเดินทางสู่จุดจบของคำสาปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในมิติที่บ่มีทางกลับหลังแล้ว
เคนกับพวกแล่นมาถึงเหตุทุ่งดาวแตก มันคือบริเวณที่เต็มไปด้วยเศษซากของดวงดาวที่ถูกเฮ็ดลาย อุกกาบาตขนาดใหญ่น้อยลอยอยู่ในอวกาศ แล้วแล่นด้วยความเร็วสูง การเดินทางมันอันตรายคักหลาย เพราะพวกเขาต้องหลบหลีกเศษซากที่แล่นไปมาอยู่ตลอดเวลา พวกเขาหูสึกว่าร่างกายมันไร้น้ำหนัก จนควบคุมโตเองลำบาก เคนใส่ตะขอควายเป็นอาวุธและเป็นสมอ เพื่อยึดเกาะกับอุกกาบาตพวกนั้น เขาใส่ตะขอพลักโตเองแล่นไปมาในอวกาศอย่างว่องไว บักค่ำค่ำแก้ว ใส่แรงผลักโตเองไปโลด อย่าให้เศษซากพวกนั้นมาถืกโตเฮา เคนสั่งด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ต้องคอยปรับจังหวะการหายใจในฟองอากาศที่ตะขอสร้างไว้ ทันใดนั่นเอง แสงสว่างของอุกกาบาตกระดับลง แล้วมีพลังงานสีดำขนาดใหญ่ก่อโตขึ้นมาตรงหน้าพวกเขา มันคือผู้เฝ้าทางที่ถือกำเนิดจากพลังงานมืดของจักรวาล มันบ่มีรูปร่างที่ชัดเจน แต่มีดวงตาที่เปล่งแสงสีม่วงดำ แล้วยื่นหนวดพลังงานเข้าใส่เคนอย่างรวดเร็ว มันคือการต่อสู้ที่เหนือกว่ามิติใด ๆ ที่เคยเจอมาแล้ว เคนฮู้ว่า เขาบ่มีเวลามาลองผิดลองถูก เขาร่ายคาถาบริสุทธิ์ขั้นสูงสุด แล้วตะขอควายกับเปล่งแสงสีทองอำพันรุนแรงคักหลาย แสงทองนั่นปะทะกับพลังงานมืดของผู้เฝ้าทาง จนเกิดเสียงระเบิดที่เงียบในอวกาศ บักค่ำกับค่ำแก้วใส่แรงทั้งเบิดผลักอุกกาบาตขนาดใหญ่เข้าใส่ผู้เฝ้าทาง เพื่อซอยเคน การต่อสู้มันเป็นการบู้แบบสามต่อหนึ่งที่ไร้น้ำหนัก เคนอาศัยจังหวะที่ผู้เฝ้าทางถูกรบกวน ใส่พลังทั้งเบิดแท่งตะขอควาย เข้าสู่แกนพลังงานที่อยู่ใจกลางของผู้เฝ้าทางทันที พลังงานมืดกระถูกดูดซับเข้าสู่ตะขอ แล้วสลายหายไป ผู้เฝ้าทางมันกรีดร้องอย่างเงียบๆแล้วร่างของมันก็แตกดับ กลายเป็นละอองดาวไปในความว่างเปล่า เคนหายใจหอบหนัก เขาเบิดแฮงคักหลาย แต่เข็มทิศของตะขอควายก็ยังคงชี้ไปที่ศูนย์กลางของคำสาปอยู่ การเดินทางมันยังอีกยาวไกล แต่ชัยชนะครั้งแรกในจักรวาลก็เป็นของนายฮ้อยทมิฬแล้ว
เคนกับพวกแล่นทะลุความว่างเปล่าของอวกาศมาจนหอด ถึงดาวเคราะห์ที่ตะขอควายชี้ทาง มันคือศูนย์กลางของคำสาป ดาวเคราะห์นั่นมีสีดำคล้ำแล้วมีพลังงานที่บ่ดีแผ่ออกมา เคนสั่งให้ทุกคนลงจอดอย่างรวดเร็ว แล้วตะขอควายก็สร้างกำแพงพลังครอบพวกเขาไว้ทันที อากาศพี่มันเต็มไปด้วยพิษ อย่าถอดชุดป้องกันเด็ดขาด เคนสั่งด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น พื้นดินของดาวเคราะห์มันนิ่มแล้วเต็มไปด้วยสารสีม่วงดำ มันบ่แม่นมนต์ดำธรรมดา แต่มันคือเชื้อโรค โรคร้ายที่กำลังกลืนกินดาวเคราะห์ดวงนี้ แล้วกำลังแพร่กระจายไปทั่วจักรวาล เคนฮู้สึกได้ว่า อาจารย์ใหญ่มันเป็นแค่คนที่ถูกหลอกใช้ให้มาปลดปล่อยเชื้อโรคนี้ซื่อๆดอก ภัยพิบัติที่แท้จริงมันใหญ่โตกว่าที่เคยคิดไว้คักหลาย บักค่ำมองไปที่ซากของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ซึ่งมีรูปร่างแปลกตาคักหลาย ไอ้เคน นี่มันคือโรคที่เฮ็ดลายทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีบ่ มันน่ากลัวคัก บักค่ำเว้าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว คำแก้วก็ร่ายคาถาเยียวยาใส่วัวควาย ที่ถูกกักเก็บไว้ในฟองอากาศป้องกัน เพื่อซอยให้พวกมันมีแฮงสู้
เคนเดินนำหน้าไปตามร่องรอยของเชื้อโรค จนมาฮอดใจกลางดาวเคราะห์ ที่นั่นมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่โตที่ถูกสร้างมาจากเชื้อโรคทั้งหมด มันคือผู้สร้างคำสาปที่แท้จริง มันมีหนวดที่ยาว แล้วมีดวงตาสีแดงที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า มันคือตัวแทนของความตายและความเสื่อมสลายของจักรวาลทั้งหมด มันหันมาเบิงเคน แล้วส่งเสียงคำรามที่ดังก้องไปทั่วอวกาศ เคนฮู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ มันคือการบู๊กับความสิ้นหวังของจักรวาล เขาชูตะขอควายขึ้น แล้วรวบรวมพลังบริสุทธิ์ทั้งหมดของความฮักและความเมตตาที่ได้มาจากโลกอีสานเข้าสู่ตะขอ มันคืออาวุธเดียวที่สามารถต่อกรกับเชื้อโรคนี้ได้ มาโลดคำสาปของจักรวาล กูคือนายฮ้อยทมิฬ กูจักเฮ็ดไล่มึงด้วยพลังของความเมตตาที่แท้จริง
เคนซักตะขอควายออกมา แล้วเผชิญหน้ากับผู้สร้างคำสาป มันคือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตจนสุดสายตา แล้วเต็มไปด้วยความเสื่อมสลายของจักรวาล มันยื่นหนวดพลังงานสีดำเข้าใส่เคนทันที พลังงานนั้นเฮ็ดให้กำแพงพลังของเคนสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง บักคำคำแก้ว ซอยป้องกันกูไว้ กูจะต้องใช้พลังที่แท้จริงของตะขอ เคนสั่งด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่แฝงด้วยความมุ่งมั่นสุดขีด เคนหลับตาลง เขาฮู้ว่าเขาบ่สามารถเฮ็ดลายสิ่งมีชีวิตที่เป็นเชื้อโรคได้ ด้วยการฆ่า เขาต้องชำระล้างมัน เคนรำลึกถึงวิชานายฮ้อยที่แท้จริง ที่เว้าถึงความเมตตาต่อสัตว์และทุกสรรพสิ่ง เขาเปลี่ยนพลังของตะขอควายจากอาวุธให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการเยียวยา และการชำระล้าง
เห็นกับคำแก้วและบักคำที่บาดเจ็บสาหัส แต่ใจก็เต็มไปด้วยชัยชนะ เคนใช้พลังสุดท้ายของความเมตตาจากตะขอควาย แล้วร่ายคาถาเปิดประตูมิติกลับสู่โลกเดิม ประตูนั่นเปิดออกเป็นแสงสว่างที่อบอุ่นที่พวกเขาคึดฮอดคักหลาย พวกเขาแล่นเข้าสู่ประตูมิตินั่นแล้ว ประตูมิติก็สลายหายไป พร้อมกับเสียงรำลาของจักรวาลที่กลับมาสงบอีกครั้ง พวกเขากลับมาฮอดทุ่งนาที่คุ้นเคยที่สว่างแดนดิน ตะขอควายที่เคยเปล่งแสงสีทองอำพันก็ดับแสงลง มันเศร้าสั่นแล้วกลายเป็นตะขอเล็กเก่าๆอันหนึ่ง เหมือนเมื่อตอนที่เคนเริ่มภารกิจ เคนฮู้ว่า บททดสอบของวิญญาณนายฮ้อยได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เขาวางตะขอควายนั่นลงบนพื้นดินอย่างนุ่มนวล หน้าที่ของมึงจบแล้วเพื่อนฮัก เคนเว้าด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน หลายมื้อต่อมา เคนกับคำแก้วและบักคำก็หายจากบาดแผล แล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาอีกครั้ง พวกเขายังคงเป็นนายฮ้อยที่ซื่อสัตย์แล้วฮักษาปกป้องความซื่อสัตย์ไว้ในหัวใจ เคนกับคำแก้วกลับมาใช้ชีวิตที่สงบอยู่ในเฮือนเกิดของพวกเขาเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย ตำนานของการบู๊กับจักรวาลก็ถูกเก็บไว้ในความทรงจำของพวกเขาเท่านั้น แต่แล้วในคืนเดือนเพ็ญที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์ เคนก็เดินไปที่ตะขอควายเก่าๆที่แขวนอยู่ เขาเห็นรอยรูปสลัก รูปร่าง สัญลักษณ์ใหม่ ที่ลึกลับถูกสลักไว้ที่ด้ามตะขอ มันคือรูปของดวงจันทร์ที่มีอสรพิษขนาดใหญ่กำลังกลืนกินอยู่ มันคือสัญลักษณ์ของภัยฮ้ายที่โบราณและฮ้ายกว่าคำสาปของจักรวาลซะอีก เคนฮู้ทันทีว่าสงครามที่แท้จริง มันบ่ได้อยู่ในอวกาศแล้ว แต่มันอยู่ในโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความลับที่ถูกฝังไว้มานานคักหลาย คำแก้วย่างเข้ามาหาเคนแล้วเห็นรอยรูปสลักนั้น นางเว้าด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น อ้ายเคน มึงจักไปอีกละบ่ เคนยิ้มและจับตะขอควายที่กลับมาเป็นเหล็กธรรมดาอีกครั้ง บ่ไปบ่ได้ดอกคำแก้ว ความสงบสุขมันจักบ่มี ถ้ายังมีความชั่วร้ายซ่อนอยู่ ตะขอควายจักบ่มีวันเป็นเหล็กธรรมดาดอก ตราบใดที่โลกยังต้องการนายฮ้อยทมิฬอยู่ เคนกับพวกพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางสู่ตำนานบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความลับและอาคมที่โบราณกว่าเดิม แล้วตำนานของนายฮ้อยทมิฬมันจักบ่มีวันจบดอก เพราะมันคือคำมั่นสัญญาที่จะฮักษาโลกใบนี้ไว้ชั่วนิรันดร์